Hyundai H1 นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด ห้าสิบ มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัว ball mount นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ จะไม่ยื่นออกนอกตัวรถเหลือแค่บริเวณตรงนี้ครับ ชุดปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟเจ็ด pin ติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟฟ้ามาติดหมดนะครับ ชุดยึดแชสซีนะครับซ่อนอยู่ใต้ตัวสเกิร์ตทั้งหมด ครับไม่มีคานโผล่ออกมา ดาร์ฟเขียวด้านล่างนะครับกัน ball mount คอนะครับ มีสปริงกันคายนะครับกันหัวบอลหลุด โอเคนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ของ Hyundai H1 นะครับ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม